สวัสดีค่ะทุกคนเรากลับมากันอีกแล้วนะคะกับการขายของวงเล็บกะดึกนั่นเอง ในรอบที่แล้วทำงานมาเฮ้ยเงินเดือนน้อย เราก็มาเปลี่ยนงานสิ ในรอบนี้นะเรามาทำงานในซูเปอร์มาร์เก็ต งานเงินเดือนบอกเลยว่ากะดีสุดๆ แต่เสียที่ว่ามาทีไรเนี่ย กะดึกทุกคืน ไม่มีงานไหนนะที่ว่าไปปุ๊บกะเช้าอู้ว้าวไม่ กะกลางคืนค่ะ นี่ตื้อดึงด้วย อุ้ยที่นี่ดีอะเนี่ย เราต้องไปหาใคร เราต้องเริ่มงานเลยไหม น่าจะเริ่มงานเลยนะ นั่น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 ไอเครื่องหมายตกใจสีฟ้าน่ะ เดี๋ยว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  นี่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  โอเค เริ่มงานครับผม มีไฟฉายให้ด้วย เก็บได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ บรรจุรายการตะกร้าสีแดงที่สถานีเช็คเอาท์ ใช่วะ บรรจุ อ๋อ เก็บตะกร้าใช่ไหม น่าจะใช่ แล้วทั้งซุปเปอร์มีอยู่คนเดียวเหรอ นี่เหรอ ขนมปังว่ะ ผมขอไปกินได้ไหมไม่มีใครเห็นหรอกเนาะ แกะไม่ได้ว่ะ อุ้ย ไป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  เอาออกไงอะ ขนมปังออกไงอะมือถือแม่งไปเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มาถึงก็ของเยอะเลยเชียว อ๋อนี่ไง เอาของมาวาง จะกินอย่างเดียวเลยเราเนี่ย เห็นว่าหิวอะ ขอกินก่อนได้ไหมอะหัวหน้า หัวหน้าเขาไม่เห็นหรอกใช่ไหม มีกล้องไหมมีกล้องไหม เฮ้ยไม่มีกล้อง หวานปากเลยนะทีเนี้ย บอกเลยว่าเป็นการกินที่อร่อยมาก หิวโซดา อยากกินโซดาป๊อป ที่นี่เนี่ยมันเงียบมากเลยนะ แต่มันยังอยู่ในเมืองนะทุกคน ไว้ ไม่ได้จะเปิดไว้ เรายังโชคดีนะที่แบบที่ทำงานเรายังอยู่ในเมือง แล้วมันหยิบทีเดียวไม่ได้หรอก มันต้องเดินไปทีละอันอะ โรงงานใหญ่มาก เอ้ย โรงงานว่ะไอ้เหี้ย มาร์เก็ต เราต้องเติมสต็อกสินค้าทีละชิ้น พอเติมเสร็จแล้วเราน่าจะแบบอัญเชิญลูกค้าเข้ามาได้ อันนี้ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ นี่ครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วครับหัวหน้า ผมเก็บของเรียบร้อย มีอะไรทำอีกไหมครับ ไม่มีอะไรแล้ว ไม่ทำอะไรอ่ะ ยังไง อ๋อ ช่วยให้ลูกค้าเช็คเอาท์ไอเทมของคุณ เอ้ยของเขา ไหนลูกค้าวะ เอามาจากไหน ป้ามาจากไหนเนี่ยเมื่อกี้ป้าไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่ แล้วป้า <laughs> ป้ามึงเข้าไปในไอ้นี่กูได้ไง ป้า ช่วยขยับออกไปหน่อยได้ไหมคะคุณลูกค้า คุณลูกค้ากำลังสิงอยู่ในที่เลือดของหนู โอเค ลูกค้าเดินไปแล้ว คุณลูกค้าอย่าทำอย่างนี้ค่ะ คุณลูกค้ารับเพียงแค่นี้ใช่ไหมคะสำหรับคืนนี้ แน่นอนฉันรับเป็นแค่นี้แหละแม่สาวน้อย โอเคค่ะคุณลูกค้าทั้งหมด10 ดอลค่ะ10 ดอลลาร์ค่ะ10 ดอลลาร์สำหรับแตงโมกับเครื่องดื่มนี่นะแพงไปหรือเปล่า ฉันไม่ได้ทำไอ้นี่นะคะ เออ รีบรีบเร็ว รีบรีบไปไหนหรอ เอาทำไมเอาของไปด้วยนะ แล้วเดินบิดตูดใส่กูด้วย ของไม่เอาด้วย ซื้อให้กูกินเหรอ อะไรวะ ของแพงโวยใส่กู ไปโวยไอ้นู่นนู่นเจ้าของนู่น แล้วไม่เอาของไป แล้วป้ามันเอารถมาจอดตอนไหนวะไม่เห็นเลยนะตอนเนี้ย เออไม่ใช่ตอนนี้ดิเมื่อกี้ โอ้ยไอ้เหี้ยอู้ไม่ ที่จะมืดก็มืด แล้วเราไปไหนต่อล่ะครับ มีน่ากลัวเนี่ย เอาไปเล่นไป นี่ห้องอะไร โอ้โห ห้องน้ำ น่ากลัว ปิดประตูไม่ได้ด้วย เปิดอ้าซ่า ใครเข้ามา ไอ้นี่ก็แบบได้กลิ่นหอมฟุ้ย ชอบเลยแหละ กลิ่นน้ำหอมจากตูดคน กลิ่นตดจากมนุษย์ ไม่ทำอะไรอีกอะ เฮ้ยเสียงเพลงแอบน่ากลัว ไม่ทำอะไรอะ ว้าย เอา ไอ้ชิบหาย ฮะ โอ้เมื่อกี้ไอ้แดงๆ สีแดงๆตรงนี้คือแบบ ไม่ใช่ไฟ กูก็เดินมาทางนี้ แต่มึงอยู่ตรงนี้ แม่งเอ้ย โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเถลิดเปิดหมด หยิบไม้กวาดด้านหน้า โอ้โหหัวหน้าค่ะ market ก็ใหญ่โตนะคะ ทำไมมีเงินจ้างหนูแค่คนเดียวเนี่ย แบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะ ไม้ม็อบ ถูกไม้ม็อบ ถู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  หยิบแล้วอะไม้ม็อบ ไม้ถูพื้น ทำไงต่อ แล้วตรงไหนมันเลอะวะโอ้โหไม้ มึงค่อยๆกวาดนี่กูคงจะเสร็จหรอกเนาะวันนี้ แล้วเมื่อกี้กูโดนหลอกพอกูโดนหลอกเสร็จปุ๊บ ใช้ให้กูมาถูต่อ หัวหน้าดูกล้องอยู่ไหม เขาตีหัวกับหัวหน้าสักหน่อย โอ้ยแล้วดูที่นี่อ่ะสะอาดจะตายต้องมาถูอีก เมื่อกี้หัวใจก็จะวายตายอยู่แล้ว ต้องมาทำงานอีกนะ ไปไหนก็ไม่ได้คนก็ไม่มี น่ากลัวก็น่ากลัว หิวอ่ะกินก่อนได้ไหมเนี่ย หัวหน้าหนูขอกินก่อนได้ไหมหนูขอเซ็นไว้ก่อน โอ้ยกลิ่นหอมมาก หอมจนหิวในชีวิตจริงอ่ะตอนเนี้ย นี่แบบนี้น่ากลัวว่ะ ไปชุบน้ำก่อนน้ำหมด น่ากลัว เมื่อกี้ใครหูแตกขออภัยด้วยนะ เมื่อกี้แบบไม่ได้ตั้งตัวไม่คิดว่าจะมีอะไรโผล่มาขนาดนั้น แล้วไอ้ไฟแดงๆอ่ะไม่คิดว่าเป็นไอ้ตัวละครนะแบบตัวผีนะ กูคิดว่าเป็น แค่แสงไฟที่ออกมาจากไอ้ตามตู้เห็นไหมไอ้ฟ้าๆแบบเนี้ยคิดว่าเป็นไฟ แม่งออกมาเป็นตัวๆเลย น่ากลัวจริง คุณลูกค้า ห้องน้ำห้องน้ำถูห้องน้ำถูห้องน้ำ โอ้ถู25 ครั้งกว่าจะเสร็จ มีใครมาแอบขี้อยู่ในนี้หรือเปล่าคะ เปิดไม่ได้ด้วย อุ้ยกระจก ทำไมไม่เห็นตัวฉันน่ะ เฮ้ยทุกคน เราเป็นแวมไพร์นะเว้ย ส่องกระจกไปไม่เห็น น้ำหมดอีกแล้ว ชุบน้ำอีกแล้ว ระแวงว่ะ อย่ามาหา jump scare แบบนี้นะคะไม่น่ารักเลยนะคะ พี่ไม่ควรทำอย่างนั้นนะคะ หนูอาจจะหัวใจวายตายหรือนั่งชักอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ไม่น่ารักเลย ถูถูถูเมื่อไหร่จะสะอาดเนี่ย ต้องซื้อแปรงมาขัดแล้วมั้ง นี่ผักว่ะ ผักที่นี่สดมาก ดูดิกล้วยเป็นหวีแบบเรียงสวยงาม หิวว่าเห็นแล้วหิวอ่ะขนาดเพิ่งกินข้าวแล้วเนี่ย โอเคถูเสร็จแล้วรอบสุดท้าย เรียบร้อย ทำความสะอาดเสร็จแล้วครับ มันจะมีอะไรโผล่มาตรงกระจกไหม ทำความสะอาดแผงลอยในห้องน้ำแล้วเมื่อกี้กูเข้าไปถูมาแล้วนี่ ห้องน้ำจะมีอะไรโผล่มาปะ อย่านะ กูฟาดด้วยไม้ม็อบนะเว้ย แผงลอย ในห้องน้ำ นี่หรอ อันนี้คือแผงลอยเหรอ ไหนอะ แม่งเอ้ย ชิบหาย อย่ามาอย่างนี้ โอ้ย หัวหน้า อ้าว โอ๊ย กูคิดว่าโถส้วม โถส้วม นะ กูรั่วเรียบร้อย โถหาย โอ้ย ขวัญเอ้ย ขวัญมา โอ้ย ใครก็สรรหามาอัดคลิปอะไรแบบนี้ตอนกลางคืนวะแม่ง ใครมันขี้ไม่กด ไอตัวเมื่อกี้หรอ มึงเล่นท่ายากขี้ด้วยนะ มันกางขากางแขนแบบเกาะตรงนี้แล้วก็ขี้ลงมาหรอ ทำไมไม่กดน้ำ ถึงจะเป็นผีเป็นตัวอะไรก็เหอะ ก็ต้องกดนะเว้ยส้วมอ่ะ ไม่สะอาดเลย ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่อง ไม่น่ารักนะแบบเนี้ย ขี้แล้วกดด้วยค่ะ ไม่มีใครเขาสอนหรือไง ไม่รู้เรื่อง มีดีแค่หลอกคนอื่นเขาเหรอ ใครที่นี่ฉันอยากอิดและชีส นำชีสให้โฮบา โฮโบ กูจะอึ้งอะไรก่อน กูจะอึ้งที่มึงวิ่งเข้ามาสั่งของกู หรือกูจะอึ้งที่แบบ มึงวิ่งท่านั้นเข้ามา ไอ้เหี้ยจะขำก็เจ็บท้องอยู่เนี่ย อะไรของลุงเนี่ย ไอ้บ้า อ๋อ อิด เอาอิดทำอะไรวะลุง อิดราดชีสเหรอ เอาแล้วทำไมชีสมันอยู่ข้างล่างนี้วะเนี่ย ชีสเน่าแน่ๆ อ๋อลุง อย่าหาวิ่งมางั้นอีกนะครับ ไม่สมควรนะคุณลุง มันน่ากลัวอยู่นะ เอาไป คุณจับฉันไม่ได้หรอก อ้าว ลุง ลุง เงิน กูเอาไม้ม็อบ ไม้ม็อบ ไม้ม็อบฟาดหัว จ่ายเงิน เงินเว้ย เงิน ลุง ลุง มาหลอกเอาเงินถุยมาหลอกเอาของกูไป ไม่จ่ายเงินด้วย แม่งเลย ว่าวิ่งได้ก็อุบาท มาขโมยของอีก เรียกว่าขโมยไหมไม่น่าเรียกว่าขโมยเนาะเราเป็นคนหยิบให้มัน แล้วจะไปหยิบให้มันทำไม <laughs> ในห้างกูมีไอ้นี่ด้วยเหรอ กูไม่เห็นจำได้เลยว่ากูมีรถก่อนเล่น แม่งกูตีด้วยไม้ม็อบนะ เฮีย กูตีมึงไม่ด้วยไม้ม็อบจริงๆนะ แล้วเก็บไม่ได้ด้วย หรือ ไปไหนอะ แมงเข้าซอก มีประเด็นแน่เลยเข้าซอกไปเนี่ยกูต้องเข้าไปกับมึงใช่ไหมเนี่ย เอาวะเป็นไงเป็นกันปิดตาเดิน ไป ท่านแน่ ไม่มี ก็เก็บไม่ได้ ทำไมอ่ะ ต้องการอะไรอ่ะ อยากได้อะไรอ่ะไม่พูดอ่ะ พูดดิ อยากได้อะไร ไม่พูดอ่ะ <laughs> แม่งอยากได้อะไรก็พูดดีๆจำเป็นต้องทำงี้ไงวะ มึงเห็นไม้ม็อบในมือกูไหม กูเนี่ยจะเอาไม้มาฟาดหัวมึงมึงจะได้ตายอีกรอบนึงมึงจะได้ตายรอบที่สองมึงอยากตายอีกรอบนึงนะ พูดได้ยังไม่ไปมานั่งมองหน้า เดินไปดิ ไปดิ อย่าง กูต้องเดินไปหามึงใช่ไหม ใช่ไหม คงจะใช่ โอ้ อยากได้อะไรก็ไม่พูด อะไรเนี่ย วางสต็อก ฮะ คว้าสต็อกจากห้องด้านหลังและเติมสต็อกในช่องว่าง หลอกกูไปโดนหลอกข้างหลังร้าน แล้วก็ให้กูเอาของมาวาง กูจะ crazy แอปเปิล โอ้โห แล้วเยอะมาก ทำคนเดียวจะไหวไหมเนี่ย เริ่มจะไม่คุ้มค่าจ้างแล้วนะเนี่ย ไม่เรียกหัวหน้ามาคุยได้ไหม หัวหน้ากรวย หัวหน้าเห็นกรวยไหมครับ อันนี้คือกรวยนะครับหัวหน้า ไม่ได้ด่าหัวหน้านะ แต่มันคือกรวยครับหัวหน้า หัวหน้าอยากกินกรวยไหมครับ ถ้าหัวหน้าอยากกินกรวยนะครับ หัวหน้าเดินมาหาผมใกล้ๆ ผมจะกรวยไปเสิร์ฟถึงหน้าบ้านหนู แล้วถั่วมันวางอยู่ตรงไหนวะ ใช่ไหมใช่ถั่วไหมเออ โหเรายกโคตรเยอะเกิน ลูกค้าไม่มีเข้ามาเลยเหรอ มีมนุษย์ป้าชุดสีเหลืองกับ ไอ้ลุงที่มาขโมยของกูเรียกว่าลูกค้าได้ไหม ไม่ได้ แม่ง ไม่ใช่ นี้ คุณจะทำอะไรกับฉันได้อย่างไร คุณจะทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง ทำอะไร ผมต้องทำงานอยู่ ใครอีกอ่ะ อยากได้อะไรอีกอ่ะ ทำอะไรคนเขาทำงานอยู่ อยากได้อะไร อุ้ย อุ้ย ไม่ดีนะ ใคร แล้วแอบมาจ้วงกันในห้องกูตอนไหน คุณพี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ พี่เหรอพี่ทำเขาทำไมอ่ะ พี่ครับ อุ้ย อุ้ย อ้าว มาอีว ภาพหลอน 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 ไม่มีอะไร คิดไปเอง สงสัยจะไม่ได้กินกาแฟมาแน่ๆเลย ต้องกินกาแฟแล้วเนี่ย ไม่ได้ละ เริ่มหลอนแล้วกู ตั้งแต่ไอตัวเมื่อกี้ต้องการอะไรก็ไม่พูดไม่จา อาละวาดกูอย่างเดียวเลย เห็นกูเป็นอะไร ของก็นานเต็มเหลือเกิน ชิ้นสุดท้ายแล้ว ไป แอปเปิลเบอร์รี่แยม เอ้ย เบอร์รี่แยมเฉยๆ ไม่มีแอปเปิล อ่านไง แอปเปิลมันเนี่ย โอเค ไป มีอะไรไหม อาวุธ ปืนไรเฟิล เอาปืนไรเฟิลไปยิงผีเหรอ มันจะตายใช่ไหม ตรวจสอบเสียงรบกวน เสียงดังจากไหนอะ เสียงอะไรอะ รู้สึกเหมือนรถกูเหรอ อ่ะเสียงเหมือนรถเลยเหมือนแต่รถอะ อันนี้เหรอ เอ้ยอย่าหน้าจุกรถเสียงจากรถ พี่เป็นไรพี่พี่จะบีบแต่ทำไมเนี่ย ไม่มีใครเขาจอดขวางสักหน่อย เอ๊ะพี่ อะไรของเขาวะ ฮะ หยิบปืน กระสุนจากห้องหลัง ฮะ ปืนกระสุนไหนอะ เห็นเหมือนกันปะ ไปอีกอะ อ้อมได้ไหม หรือเราต้องวิ่งแบบ วิ่งสวนมันไปหรอ ต้องวิ่งสวนมึงเข้าไปเหรอ แล้วปืนอยู่ตรงไหนอะ เผลอไม่ได้เผลอเป็นเข้าเผลอเป็นเข้าอย่างเดียวเลย แล้วไปวิ่งท่าอะไรก็ไม่รู้กลางแขนกลางขาวิ่งอยู่ในร้านกู กูจะกลัวมึงดีไหมเนี่ย แล้วรถมีปืนไหมไม่มี โอเคทุกคนเราต้องวิ่งเข้าไป สับตีนแตกบอกเลย มา พร้อม อะไรจะเจออะไรก็เจอวะไป มันอยู่ไหนมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ รอมันนะรอมา แล้วมาเดินตามกูอีกไอ้เหี้ย อ๋อไอ้ตัวนั้น อย่านะ อย่านะ ขอหยิบปืนก่อนนะ ปืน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 นี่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  หยิบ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 อ้าว กูต้องไม่ยิงมันใช่ไหม มันวิ่งตามปะ อุ้ยมันหนี มากูทำให้มันไปหวานอีกรอบนึง มา มา เอาไม่วิ่งใส่กูด้วยวิ่งวนอีก อ่ะมาวิ่งมายืนตรงนี้แหละมา ไม่โดน เอ้ามันจะโดนสักเม็ดไหมเนี่ย นะ เอา ไม่โดนอีกแม่ง เอาไม่โดน เอาเมื่อไหร่จะโดนเนี่ย อะ ไม่โดนแม่งสักนัด เฮ้ยกูกลัวอยู่นะ ไปไหนละ นี่นี่นี่วิ่งมา โอ้ย มานี่ มานี่ อยู่นี่ โอ้มึงกูอยู่ข้างล่างไปข้างหลัง นะ อย่าเล่นซ่อนแอบกูไง รอบร้านแล้วรอบร้านแล้ว หืมรอบร้านแล้ว รอบร้านแล้ว กูจะตาย อะยืนเฉยๆแม่งก็ยิงไม่ตาย เกมบั๊กเหรอ อ๋อตายแล้ว ตายแล้ว โอ้โห action เยอะ ฉันขอโทษ brother brother ฮะ brother คือใครวะ มันคือคนเหรอ ฉันขอโทษ brother อะกูอะ brother คือใคร brother คือใครวะ เอาละค่ะทุกคนก็จบแล้วนะคะกับการขายของในซุปเปอร์มาร์เก็ตของเรา รอบนี้ตกใจจริงแบบมาไม่ได้ทางตั้งตัวเลย แต่ถ้าเดินไปเนี่ยบอกเลยว่าฮา สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ